AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในส่วนของ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์ม วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการจัดอบรมครับ ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะจัดอบรมฟรีสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผม โดยมีทั้งหมดอบรมฟรีเลยนะครับ ถ้าใครอยู่แถวแม่ลากหาดสูงหาดเสี้ยว หรือแถวศรีสัชนาลัย หรือแถวอำเภอใกล้เคียงที่อยู่จังหวัดสุโขทัยอย่างเงี้ยครับ อยากจะมาอบรม อยากจะมาเรียนรู้ของจริงแบบฟรีๆเลย นั่นก็คือผมจะมีทั้งหมด 5 ฐาน ฐานแรกก็คือฐานเลี้ยงไส้เดือนครับ เพื่อที่จะเอามาทำปุ๋ยมูลไส้เดือน ผมก็จะมีอบรมตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงไส้เดือนหรืออะไรยังไงแบบละเอียดยิบเลยครับผม ซึ่งคนที่จะมาเรียนกับผมนะครับ ขอคนที่พร้อมที่จะเรียนทั้งหมด 1 วันเต็มๆนะครับผม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรจะมีแค่ค่ากินของเพื่อนๆเองที่จะต้องซื้อกินในช่วงกลางวันช่วงพักเบรกอะไรประมาณนี้ครับ คร่าวๆก็คือจะเป็นการอบรมฟรีทั้งหมด หรือถ้าเห็นว่าน่าสนใจอยากจะอุดหนุนพวกสินค้าเกษตรอินทรีย์พวกน้ำหมักพวกปุ๋ยมูลไส้เดือนอย่างเงี้ยก็ยินดีครับผม โดยฐานแรกจะเป็นฐานเลี้ยงไส้เดือน ผมจะมีให้หมดเลยครับ มีขั้นตอนการเลี้ยงตั้งแต่การเลี้ยงการหมักการทำดินพีคอมโพสเพื่อทำดินเลี้ยงไส้เดือนทำบ้านเลี้ยงไส้เดือน การเก็บไส้เดือน การร่อนไส้เดือน วิธีการเก็บวิธีการอะไรต่างๆ ประมาณนี้ครับ ผมค่อนข้างจะสอนแบบละเอียด เพราะนั้นใครที่จะมาลงเรียนกับผมขอนิดนะครับ ขอแบบเป็นคนที่แบบ มีความตั้งใจจริงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพอทุกอย่างมันฟรีหมดผมก็ไม่อยากจะเสียความตั้งใจคือถ้าไหนๆจะฟรีแล้วก็อยากได้คนที่สนใจจริงๆอะครับ ไม่ได้มาเล่นๆ สนใจจริงๆอยากจะเลี้ยงจริง อยากจะพัฒนาตัวเองจริง ๆ อะไรประมาณอย่างนี้ครับ อยากจะเรียนรู้ว่ามันจะทำยังไง แล้วมันสามารถก่อเกิดประโยชน์รายได้กับเราได้ยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ย ผมก็พร้อมแล้วนะครับถ้าใคร สนใจเนาะ สนใจที่จะมาอบรมอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาดูงานดูอะไรว่าเฮ้ยมันมีขั้นตอนการเลี้ยงยังไงฟาร์มการเลี้ยงไส้เดือนเป็นแบบไหนการปลูกสลัด การปลูกผักสลัดเป็นยังไงการดูแลการทำน้ำหมักทำยังไงอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเปิดสอนให้หมดเลย1วันเต็มๆนะครับโดยแต่ละฐานก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่บางฐานก็ใช้เวลานานบางฐานก็อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียวอะไรเงี้ยครับ เพื่อเล่าให้เห็นภาพคร่าวๆของทั้งหมดว่า มันจะทำยังไงขั้นตอนมันเป็นแบบไหนประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนที่เตรียมย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ ข้อดีของการเลี้ยงไส้เดือนก็คือ เวลามันขี้ออกมาถ้าเป็นไส้เดือนอื่นๆเนี่ยมันจะกินไม่จุเท่าพวกไส้เดือน AF <coughs> ขอโทษครับ ไส้เดือน AF หรือ African Night Crawler ครับมันจะกินจุมากกว่าเพราะฉะนั้นหมายความว่าขี้วัวที่เราทำเป็น bedding เลี้ยงไส้เดือนนะครับถ้าเป็นขี้วัวพันธุ์อย่างเงี้ยที่มันมีสารอาหารเยอะที่เขาเลี้ยงจากหญ้า จากสารอาหารต่างๆเนี่ยครับที่เลี้ยงในฟาร์มอย่างเงี้ยมันก็จะมีสารอาหารเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเอามาเลี้ยงไส้เดือนเวลาเอาไปเป็นปุ๋ยอะครับ มันก็จะ ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามเพราะปุ๋ยมูลไส้เดือนมันเป็นปุ๋ยเย็น เวลาเราเอาไปใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าพืชผักของเราจะตายครับใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มันเป็นปุ๋ยที่พร้อมใช้คือมันเหมือนกับผ่านกระบวนการหมักมาแล้วครับผ่านกระบวนการย่อยสลายมาแล้วมันเป็นจุลินทรีย์เล็กๆเพราะนั้นเวลาเราเอาไปใส่ปุ๊บรดน้ำอย่างเงี้ยครับพืชมันก็ดูดซึมดูดกินได้เลย ไม่เหมือนกับพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆเวลาเราไปใส่ต้นไม้อย่างเงี้ยครับมันก็ต้องรอกระบวนการย่อยสลายนอกจากเราจะเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกเนี้ย ขี้วัวขี้หมูขี้อะไรพวกเนี้ยไปหมักก่อนทิ้งไว้สัก 2-3 เดือน4 เดือนอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันย่อยสลายจนเป็นจุลินทรีย์เล็กๆที่พืชพร้อมกินอันนั้นก็ว่ากันไปอย่าง คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของฐานเลี้ยงไส้เดือนอันนี้ฐานที่1นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ ร่อน คัดมูลไส้เดือนออกไปแล้วนี่จะเป็นมูลไส้เดือนครับที่เราจะพอรอพร้อมร่อนประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูเนาะ <coughs> ขอโทษครับเพราะผมคิดว่า แถวๆนี้ครับแถวๆอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยยังไม่ค่อยมีใครเลี้ยงไส้เดือนมากเท่าไหร่แบบเป็นฟาร์มแบบผมที่มี60กว่ากะละมังก็กำลังขยายไป70เป็น100กะละมังอยู่ในอนาคต คร่าวๆก็คือจะประมาณนี้สำหรับเลี้ยงไส้เดือนทำไมผมถึงมาเลี้ยงไส้เดือนเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ ตัดต่อขยายมาเป็นพวกฟาร์มออร์แกนิกฟาร์มผักสลัดของผมต่อจากนั้นนะครับ มันก็จุดเริ่มต้นของผมก็คือเลี้ยง ไส้เดือนเพื่อเอาปุ๋ยเนี่ยแหละครับแล้วเอาปุ๋ยไปขายทีนี้พอมันเหลืออย่างเงี้ยครับถ้ามันขายไม่ได้หรืออะไรมันเหลืออย่างเงี้ยเราก็เอามาใส่ผักสลัดของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ นี่ก็คือเป็นเป้าหมายหลักของผมก็คือ จะใช้ทุกอย่างให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรในแต่ละอย่างอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องร่อน เวลาเรานั่นก็จะใช้เครื่องร่อนนี้ครับตะข่าย2 มิล ร่อนเพื่อเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนแบบเล็กๆที่ไส้เดือนมันกินแล้วมันย่อยออกมาแล้วเป็นขี้มันนะครับ ย่อยออกมาแล้วเพื่อร่อนผ่านตะข่าย2 มิลถ้าอะไรที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังไม่ผ่านการย่อยที่ดีพออย่างเงี้ยครับเราก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักอีกทีหนึ่ง ต่อไปข้อ2ฐานหมักดินพร้อมปลูกครับ ก่อนหน้านี้ก็คือข้อ1ก็คือเราทำเรื่องปุ๋ยใช่ไหมครับ เราจะสอนเรื่องการเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยมูลไส้เดือนอย่างเงี้ยต่อมาข้อ2ผมก็จะสอนพวกฐานหมักดินครับที่จะเอาไปพร้อมปลูก หมายความว่าเอาไปปลูกผักสลัดหรือปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ครับโดยเราจะใช้ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นพื้นฐานในการที่จะเอามาผสมเพื่อทำเป็นดินปูปลูกครับดินพร้อมปลูกไปเลยก็คือใส่อะไรก็งาม ไม่จำเป็นจะต้องไปผสมอะไรต่อเลยครับซื้อดินจากผมไปก็เอาไปปลูกต้นไม้อะไรต่างๆได้เลยประมาณนั้นครับที่ผมอยากจะสอนเพื่อนๆว่าฐานหมักดินทำยังไงหรืออะไรต่างๆเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมีขั้นตอนการสอนการอะไร โดยทั้งหมดมันมี5ฐานนะครับแต่ละฐานก็จะมี ความเร็วความช้าหมายถึงแต่ละฐานก็อาจจะแป๊บเดียวหรือบางฐานก็อาจจะนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นใครมีคำถามใครมีปัญหาอะไรในแต่ละฐานก็สามารถถามกันได้ตลอดเวลานะครับเพราะทุกฐานที่ผมจะบอกต่อไปเนี้ยมันเป็นฐานฟรีที่ทุกคนพร้อมที่จะมาลงเรียนได้ครับแต่อาจจะต้องนัดหมายผมล่วงหน้าอย่างน้อยก็7 วันเพื่อให้ผมเตรียมการเตรียมอะไรต่างๆไว้นะครับเตรียมไว้เพื่อสอน เพราะถ้าไม่นัดหมายล่วงหน้าอยู่ๆมาดูเลยอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะดูได้แค่เดินดูฟาร์มเฉยๆแต่อาจจะไม่ได้ทดลองทำจริงอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นก็คือถ้าใครสนใจจริงๆอะครับก็แวะมาพูดคุยกับผมได้นัดหมายล่วงหน้ากันหน่อยผมจะได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้ อันนี้จะเป็นฐานที่2ฐานหมักดินพร้อมปลูก ถ้าเพื่อนๆเรียนฐานนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆจะสามารถ ได้ดินของเพื่อนๆนะครับเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับดินมากขึ้นว่ามันมีประโยชน์ยังไงทำไมเราต้องมาผสมมันทำไมเราต้องมาหมักมัน ทำไมเราไม่ใช้ดินทั่วๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีสาเหตุของมันแหละเนาะ ว่าทำไมดินทั่วๆไปมันถึง พืชมันเจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยทำไมเราต้องใช้เป็นการหมักดินใช้ส่วนผสมต่างๆมันมีผลอะไรแกบดิบทำหน้าที่ยังไงปุ๋ยมะพร้าวละเอียดมีความสามารถในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมาคุยกันแบบละเอียดยิบเลย เพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์แน่นอนครับถ้าใครมาลงเรียนกับผม ซึ่งผมก็ตอนแรกผมเคยคิดว่า ผมจะเก็บค่าเรียนนะครับค่าสอนต่างๆแต่ผมรู้สึกว่า เอาละไหนๆก็ เราก็เป็นคนชอบที่จะให้ความรู้คนอื่นๆอยู่แล้วงั้นฟรีไปเลยแล้วกัน แต่ก็ขอเอาคนที่ตั้งใจอยากจะมาเรียนรู้จริงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมีเวลาชัดเจนครับจะใช้เวลาทั้งหมด5ฐานนี้ใช้เวลาทั้งหมด1วันเต็มๆเลยนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็น มีพักเบรกช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายโมงประมาณนั้นครับ ในแต่ละฐาน เพราะฉะนั้น ถ้าใครสงสัยตรงไหนอย่างเงี้ยครับก็สามารถถามได้โดยผมสามารถรองรับคนที่จะมาเรียนอย่างน้อยก็10 ถึง 15 คนขึ้นไปก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมีพื้นที่ ในการที่จะสอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับพื้นที่โล่งๆในการที่จะสอนอยู่ ต่อไปก็3ฐานปลูกผักสลัดครับผมก็จะสอนเพื่อนๆ ตั้งแต่กระบวนการเพาะเมล็ดการดูเมล็ดพันธุ์การอะไรต่างๆตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ <coughs> ว่ามันดียังไงอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมถึงต้องเพาะเมล็ดแบบนี้ก่อนแล้วค่อยไปลงแปลงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนยังไงแบบไหน ผมจะบอกเพื่อนๆหมดเลยครับในฐานที่3ฐานปลูกผักสลัด อันนี้ก็จะเป็นการเพาะ ตรงนี้ก่อน7วันเพื่อเอามาลงแปลงหลุมแบบนี้นะครับผม มันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่ว่าทำไมถึงต้องเพาะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีสาเหตุของมันอยู่นะครับผมว่าทำไมถึงต้องมานั่งเพาะแบบนี้เพราะแบบนี้มันจะช่วยยังไงอะไรอย่างเงี้ย การปลูกผักสลัดจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายครับขึ้นอยู่กับคนปลูกอะครับอาจจะต้องมีเวลาดูแลมันหน่อยใส่ใจกับมันหน่อยเพราะว่าผักสลัด เรียกว่าไงครับผักสลัดมันชอบความชื้นแต่มันไม่ชอบความแฉะ แล้วก็มันชอบความชื้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็คือถ้าดินมันแห้งมากๆครับมันก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นรดน้ำก็จะต้องดูสภาพอากาศของพื้นที่ของแต่ละคนด้วยว่า มีแดดเยอะไหม มีอะไรเยอะไหมอย่างเงี้ยครับมันก็ชอบแสงแดดด้วยนะครับมันชอบแสงแดดจัดๆอย่างน้อยก็ อย่างต่ำก็6ชั่วโมงต่อวันนะครับแต่ทีนี้พอแสงแดดจัดดินก็เริ่มแห้งอย่างเงี้ยเราก็ต้องหมั่นรดน้ำบ้างอะไรเงี้ยหรือถ้าช่วงเวลาไหนที่เมฆบังแสงแดดเยอะๆอย่างเงี้ยเราอาจจะลดแค่น้ำแค่เช้าเย็นแต่ถ้าวันไหนแดดจัดมากๆเงี้ยเราก็อาจจะต้องลด เช้าสายบ่ายเย็นเลยหรือไม่ก็เช้ากลางวันเย็นอย่างต่ำประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ยังมีคนเข้าใจผิดอีกนะครับว่าการปลูกผักสลัดไม่ควรรดน้ำตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าชาวบ้านแถวนี้ครับมักจะถามผมตลอดเวลาว่าทำไมต้องรดน้ำตอนกลางวันไม่กลัวผักตายเหรออะไรเงี้ยครับ ด้วยความที่ ชาวบ้านต่างจังหวัดเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องรดน้ำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย เขายังไม่รู้ว่าดินมันมีประโยชน์ยังไง อย่าปล่อยให้มันดินแห้งมันจะเป็นยังไงผักสลัดมันชอบน้ำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเขายังไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น เขาก็อาจจะสงสัยเป็นธรรมดาเพราะเขาก็ปลูกผักแบบบ้านๆนะครับ เขาก็อาจจะไม่ค่อยมีความรู้ว่ามันช่วยยังไงมันดียังไงอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นฐานที่3ฐานปลูกผักสลัด ตอนนี้มี3ฐานแล้วนะครับ1ก็คือ ฐานเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ย AF 2ฐาน ปรุงดินฐานทำดินปรุงปลูกผสมดินปรุงปลูก3ฐานปลูกผักสลัด ผมจะสอนละเอียดจิ๊บเลยนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่สนใจก็ได้ประโยชน์แน่นอนครับผม ส่วนฐานที่4ครับ ฐานที่4เนี่ยจะเป็นฐาน เกี่ยวกับทำน้ำหมัก3ทหารเสือทำไมผมถึงบอกว่า3ทหารเสือก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวจุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว3ตัวนี้ครับมันจะมีจุลินทรีย์ที่แตกต่างกันทำหน้าที่ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันแล้วมันช่วยส่งเสริมกันทำให้ผักสลัดเราโตเร็วมากขึ้น คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆพูดนิดนึงแล้วกันนะครับไอจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวมันก็จะเป็นตัวช่วยเร่งนะครับ ช่วยเร่งการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต่างๆให้เราให้ต้นไม้ได้กินได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นตัวช่วยย่อยสลาย เศษซากวัตถุอินทรีย์ต่างๆให้เร็วขึ้นประมาณนี้ครับ ส่วนจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยสำหรับบำรุงรากครับทำให้เร่งรากให้แตกรากแตกอะไรได้ดีขึ้นเวลาผักสลัดมัน หรือผักสลัดหรือต้นไม้ต่างๆนะครับหากมันมีรากมากขึ้น มันก็จะดูดซึมสารอาหารต่างๆได้เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้ต้นไม้เราโตเร็วขึ้นนั่นมันเป็นพื้นฐานเลยนะครับพูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบจริงๆก็คือ รากของต้นไม้รากของต้นผักสลัดหรือรากของต้นไม้ทั่วไปครับมันก็เหมือนกับโรงครัวครับ ถ้าเรามีโรงครัวเยอะๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำอาหารได้เยอะพอทำอาหารได้เยอะปรุงอาหารได้เยอะมันก็เอาไปเลี้ยงต้นไม้เอาไปเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นเลี้ยงอะไรต่างๆได้เยอะมากขึ้นพอมันเยอะมากขึ้นในแต่ละวันอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ผักสลัดหรือต้นไม้นั้นนะโตเร็วขึ้น นั่นก็คือนั่นแหละครับรายละเอียดของจุลินทรีย์ทั้ง3ตัวก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแล้วก็จุลินทรีย์ น้ำมะพร้าว3ตัวนี้ครับก็เพียงพอแล้วในการที่ จะเป็นตัวช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักสลัดของเราไม่ว่าจะช่วยเร่งในเรื่องการออกดอกออกผลหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็จบเลยครับ ครบเซตครบสมบูรณ์มากเลย ทำให้ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลา ผักสลัดเราจะไม่โตครับมันโตไม่แน่แน่ขึ้นอยู่กับว่าเมล็ดพันธุ์ มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะบางต้นบางเมล็ดพันธุ์ต่อให้เรา อัดปุ๋ยน้ำหมักหรืออะไรยังไงไปใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนยังไงไปบางทีมันก็ไม่โตมันก็มีนะครับมันไม่ใช่ว่า มันจะโตหมดด้วยบางทีต้นมันอะ ตัวมันเองอะมันอาจจะไม่แข็งแรงตั้งแต่เกิดอยู่แล้วมันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ รากไม่ค่อยงอกรากไม่ค่อยเจริญเติบโตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วแต่ฐานที่4ฐานน้ำหมักเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์ในการเรียนรู้เรื่องน้ำหมักต่างๆเยอะแยะมากมายแน่นอนครับแล้วก็เอาไปทำเองได้ด้วยผมจะสอนละเอียดยิบใครสงสัยตรงไหนก็ถามมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ขั้นตอนการหมักยังไง ต้องใช้จุลินทรีย์ตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะมาช่วยในการเพิ่ม หรือพูดง่ายๆก็คือเลี้ยงนะครับขยายจุลินทรีย์ต่างๆที่เราหมักไว้ให้มันมีเยอะขึ้นเพื่อที่จะเอาไปรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักสลัดหรือรดต้นไม้อะไรต่างๆทำให้ ผักสลัดเราเจริญเติบโตมากขึ้นหลักๆเลยที่เราจะใช้ ในการเลี้ยงจุลินทรีย์นั่นก็คือน้ำตาลกากน้ำตาลครับกากน้ำตาลมันเป็นอาหารที่เอาไว้สำหรับให้จุลินทรีย์มันได้กินนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยที่เราควรจะมีก็คือเรื่องของกากน้ำตาลที่เราต้องเตรียมมาไว้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของสารฐานที่4ฐานทำน้ำหมัก3ทหารเสือครับผมก็จะสอนละเอียดยิบเลย ยังไงใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ตลอดเวลานะครับแต่อย่างน้อยอย่างต่ำต้อง7วันขึ้นไปครับ เพื่อที่จะได้ทำให้ผมสามารถเตรียมตัวได้แล้วก็ผมสอนฟรีนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ถ้าใครอยู่แถวอำเภอศรีสัชนาลัย อยู่แถวตำบลป่างิ้วหรืออยู่แถวตำบลอื่นๆหรืออำเภออื่นๆ ที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยแล้วอยากจะมาเรียนรู้หรือถ้า เพื่อนๆมาจากจังหวัดอื่นๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะช่วยเพื่อนๆหาที่พัก ที่นอนหรือที่ท่องเที่ยวได้แล้วก็มาเรียนรู้การทำน้ำหมักกับผมสัก1วันอย่างนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร แบบเช่นเพื่อนๆมาเที่ยวแถวอำเภอศรีสัตว์อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่อยากจะมาลงเรียนรู้เรื่องฐานทำน้ำหมักกับผม ฐานการเรียนรู้ต่างๆของ AiSarn ออร์แกนิกฟาร์มกับผมอย่างเงี้ยครับใน5ฐานเนี่ย ผมก็ยินดีนะครับผม โดยเพื่อนๆอาจจะหาที่พักอะไรของเพื่อนๆเองแล้วก็มาลงเรียนกับผม โดยนัดวันล่วงหน้าอย่างน้อยก็ขั้นต่ำว่า7วันนะครับใครสนใจติดต่อผมมาได้ตลอดเวลานะผมสอนฟรี แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อุดหนุนสินค้าของผมด้วยแล้วกันนะครับพวกน้ำหมักจุลินทรีย์หรือ ปุ๋ยมูลไส้เดือนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดู แล้วเพื่อนๆจะตกใจว่ามันงามจริงๆอ่ะโอเคมาฐานสุดท้ายฐานพยาบาลดูแลต้นผักสลัดหรือ ต้นพืชต่างๆของเราในอนาคตครับผม พืชผักสลัดของเราครับมันก็จะมีอาจจะมีโรคเกี่ยวกับพวกเชื้อราใบจุดเชื้อราอะไรต่างๆพวกนี้เกิดขึ้นหรือเจอหนอนเจออะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาดูแล ผักสลัดของเราที่ป่วยอยู่ให้มันกลับมามีสภาพดีขึ้นได้โดยจะใช้จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มา เชื้อราไตรโคเดอร์มาจะเป็นตัวช่วยยับยั้งไม่ให้ เชื้อราต่างๆพวกนี้ลุกลามไปไกลมากกว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็เราจะใช้ เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการดูแลอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะสอนวิธีการหมักเชื้อราไตรโคเดอร์มาต่างๆหรือถ้าหนอนลงเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงอะไรจะต่างๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นฐานพยาบาล พูดง่ายก็คือฐาน สอนให้รู้จักสังเกต ต้นพืชของเราครับผักต้นไม้อะไรของเราต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะแก้ปัญหามันยังไงดินเป็นกรดเป็นเบสคืออะไรอย่างเงี้ยครับเราจะแก้ปัญหามันได้ยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับก็คือฐานพยาบาลดูแลต้นไม้ผักสลัดเนี่ยครับ ผักใบเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาหาวิธีแก้แล้วก็ตรวจสอบสภาพดินแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับผม ครบไปแล้วครับสำหรับ5ฐาน มาทบทวนกันอีกทีนะครับ1ฐาน เลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอาไปทำปุ๋ยมูลไส้เดือนครับข้อ2ฐานปรุงดินครับ สอนวิธีการผสมดิน ปรุงดินเพื่อให้พร้อมที่จะเอาไปใส่ปลูกต้นไม้หรืออะไรพร้อมเซตไปเลยครับส่วนฐานที่3ก็คือฐาน เลี้ยง ฐานปลูกผักสลัดครับผมสอนวิธีการปลูกผักสลัดต่างๆส่วนฐานที่4ก็คือฐานทำน้ำหมัก ก็จะสอนวิธีการเพิ่มครับ หรือพูดง่ายๆก็คือทำน้ำหมักสามทหารเสือเพื่อให้ผักสลัดของเราหรือต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองก็จะมีการเอาน้ำหมักเข้าไปช่วยเสริมแล้วก็ข้อ5ฐานพยาบาลดูแลต้นผักสลัด ฐานดูแลต้นผักสลัดนะครับ เราก็จะดูแลเรื่องผักสลัดต่างๆให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ5ฐานของเรานะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม